แล้วก็มาปาดนะครับเขาจะใช้วิธีการซับ
ซับ
เสร็จ
เบาๆ
ใช่แล้วก็ลงเจ้าตัวเนี้ยครับเป็นตัวแรกครับ
ใต้ตาได้ไหมคะน้องนนท์ค่ะ
โอ้ยได้เลยครับผมใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะครับผมโดยเฉพาะ สาวๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอย หรือว่าผิวแห้งเดี๋ยวเนี้ยครับผมเราชอบนิยมอาบน้ำอุ่นกัน แต่เราไม่รู้เลยว่าเอฟเฟกต์ที่มันสะท้อนกลับมาคือทำให้ผิวเราแห้งกว่าปกติทั่วไปด้วยครับ
โอ้ยริ้วรอยจางเลยนะฮะ
ดูชมพูดูเด้งเลยครับ
ตัวน้องฉัตรเองเคล็ดลับตอนกลางคืนคือใช้หลายหยดมาก คือเวลาทาใช่ครับทาที่หน้าเสร็จปุ๊บต้องทาที่ลำคอด้วย แล้วก็เวลาเคล็ดลับในการทาเนี่ยให้เราลูบขึ้นเหมือนเป็นการทำ Thermage หน้าไปในตัวอะไรเงี้ยครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ดีมาก ๆ เลยครับผมที่สำคัญคุณน้องฉัตรเนาะแต่งหน้าให้กับคุณนาตาลีเกโบวาด้วยตรงนี้ก็
ครับ ใช่ สวยระดับจักรวาล ครับผมก็จากที่เราได้ให้คนลองใช้ดูนะครับ หลาย ๆ คนก็ชอบ เวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมครับ เราก็อยากหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถแต่งหน้าต่อได้โดยที่ไม่เป็นคราบขี้ไคลเคยเวลาเราลงบำรุงแล้วเวลาเราลงแป้งปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาคือคราบขี้ไคลบนใบหน้า
ใช่ใช่
ใช่ครับ ตัวนี้ไม่เป็นอย่างมีพี่ๆดาราท่านหนึ่งได้ไปใช้แล้วแล้วก็ส่งไลน์กลับมาบอกว่าพี่ชอบมากพี่ชอบอยากได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีผลตอบรับที่คนใช้แล้วเนี่ยเขาซื้อซ้ำ